ลมทะเลพัดวูบแรก เหมือนใครเอามือเย็นๆ มาแตะต้นคอ ผมยกไฟฉายส่องไปรอบๆ เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหอยเสียดสีกันใต้ทราย คืนนี้ดาวเยอะเป็นพิเศษ มากกว่าที่เคยเห็นมาทั้งชีวิต บ่อน้ำจืดกลางเกาะหลีเป๊ะนี่ก็แปลก ผิวน้ำมันนิ่งสนิท สะท้อนดาวจนเหมือนมีท้องฟ้าอีกผืนอยู่ข้างล่าง สวยแต่น่าขนลุก ผมเดินลงบันไดหินเก่าๆ ที่นำไปสู่บ่อน้ำทีละขั้น กลิ่นสาหร่ายจางๆ โชยมาแตะจมูก อากาศเย็นยะเยือกผิดปกติ ทั้งที่ปกติเดือนเมษายนมันต้องร้อนตับแตก ผมก้มลงตักน้ำใส่ขันอลูมิเนียม เงาตัวเองในน้ำดูบิดเบี้ยว ราวกับไม่ใช่ผม ผมเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าอีกครั้ง ดาวมันเยอะจนน่าอึดอัด ตอนนั้นเองที่ผมได้ยิน เสียงเพลง เสียงเพลงกล่อมเด็กแว่วมาจากที่ไหนสักแห่ง ทีแรกนึกว่าหูแว่ว เพราะเมื่อคืนนอนน้อย เสียงมันเบามาก แทบไม่ได้ยิน แต่พอตั้งใจฟังดีๆ มันดังขึ้น ใกล้เข้ามา ผมรีบตักน้ำใส่ถังให้เสร็จ หันซ้ายทีขวาที พยายามหาต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากต้นมะพร้าวที่โยกเย่ไปมาตามแรงลม และเงาตะคุ่มคุ้มของเรือหางยาวที่จอดอยู่ริมหาด เสียงเพลงดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนผมจำเนื้อได้ โยกเยกเอ่ย น้ำท่วมเมฆ เสียงนั้นหวานแต่เย็นยะเยือก ผมวิ่ง วิ่งขึ้นจากบ่อน้ำ วิ่งหนีเสียงเพลง วิ่งหนีเงาในน้ำ วิ่งอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น จนกระทั่งถึงกระท่อม เสียงเพลงก็ยังตามมา ดังขึ้น ดังขึ้น เหมือนมันอยู่ข้างหูผมแล้ว